สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ช่องข้าวหอม Channel เองค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 14 ธันวาคม 2565 นะคะ ก็ก้าวสู่อาทิตย์กลางเดือนแล้วนะคะ ซึ่งเหลืออีก 2 สัปดาห์ก็จะสิ้นปีแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาติดตามข่าวสารมาตรการเงินช่วยเหลือของรัฐกันนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็ไม่มีวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีที่สำคัญนะคะ เนื่องจากนายกรัฐมนตรีเดินทางไปต่างประเทศ และในเดือนนี้นะคะก็ยังมีข่าวสารมาตรการของรัฐหลายมาตรการ ที่ยังรอระหว่างการดำเนินการ และก็มีบางมาตรการนะคะ ที่ได้ดำเนินการช่วยเหลือไปแล้ว อย่างเช่นมาตรการการเยียวยาสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวนและบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายนะคะ รัฐบาลเนี่ยก็เริ่มทยอยให้ความช่วยเหลือแล้วค่ะ และมาตรการเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะคะ และเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้ข้าว ซึ่งกรมการค้าภายในนะคะ ก็ได้มีประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วทั้งหมด 9 งวด ซึ่งข้าวแต่ละชนิดที่ประกาศออกมานะคะ จะไม่ได้รับเงินส่วนต่างเท่ากัน ซึ่งขึ้นอยู่กับชนิดข้าว แล้วก็มีพี่น้องผู้ปลูกข้าวนะคะ ถามเข้ามาว่า แล้วข้าวหอมมะลิกับข้าวหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไร วันนี้นะคะเรามีคำตอบให้ค่ะ รวมไปถึงตารางการโอนเงินของธกส.นะคะ และก็ยังมีพี่น้องเกษตรกรบางรายนะคะ ที่ตกหล่นยังไม่ได้รับการโอนเงิน วันนี้นะคะก็มีประกาศประชาสัมพันธ์จากธกส.ถึง 5 สาเหตุที่เกษตรกรนะคะ ยังไม่ได้รับการโอนเงิน เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะว่ามีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง รวมไปถึงสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ เราไปดูว่าจะมีการประกาศผลแล้วก็ยืนยันสิทธิ์ได้เมื่อไหร่ และจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็มีข่าวสารที่จะนำมาแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นข่าวปลอมนะคะ เกี่ยวกับการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าหากใครนะคะเห็นข่าวนี้เนี่ยก็อย่าหลงเชื่อค่ะ และก็อย่าแชร์ออกไปนะคะ ในเดือนนี้ก็ยังมีเงินช่วยเหลือจริงๆที่ยังเข้าอย่างต่อเนื่องนะคะ และยาวไปถึงเดือนมกราคม 2566 รวมไปถึงมาตรการเงินช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มนะคะ ซึ่งจะสิ้นสุดในเดือนธันวาคมนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามฟังรายละเอียดทีละประเด็นกันค่ะ ก่อนจะไปรับฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ ประเด็นแรกนะคะ เรามาดูในเรื่องของข่าวปลอมกันค่ะ ตามที่มีข้อความแจ้งในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เตรียมรับเงินพิเศษ 1,000 บาท กดเงินสดใช้ได้ เงินเข้า 18 มิถุนายน 2565 ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะ ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังนะคะ พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นนะคะ เป็นข้อมูลเท็จ ไม่เป็นความจริง ก็ฝากย้ำไปถึงพี่น้องประชาชนนะคะ ว่าอย่าหลงเชื่อค่ะ ข้อมูลข่าวสารนี้นะคะ เป็นข่าวปลอมนะคะ แล้วก็อย่าแชร์กันค่ะ เพราะว่านี่นะคะ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแห่งประเทศไทยค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูข่าวจริง ซึ่งในเดือนนี้นะคะ ก็ยังมีเงินช่วยเหลือที่โอนเข้าในเดือนธันวาคม 2565 สำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนธันวาคม 2565 นี้นะคะ ก็ยังมีเงินเข้าปกติอีก 2 รายการนะคะ คือวันที่ 18 นะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าค่ะ ก็จะมีเงินค่าน้ำค่าประปานะคะ ที่ท่านเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนกับการไฟฟ้าและการประปาไว้แล้วนะคะ และค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการไม่เกิน 315 บาท ท่านนะคะจะต้องจ่ายเองตามปกติค่ะ และในเดือนต่อไปนะคะ ทุกวันที่ 18 ก็จะมีการโอนเงินคืนนะคะ กลับเข้ามาที่บัตรสวัสดิการของท่านค่ะ ตามที่จ่ายจริงไม่เกิน 315 บาทนะคะสำหรับค่าไฟฟ้า ส่วนค่าน้ำประปา 100 บาทแรกนะคะ เข้าบัตร e-money ซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดได้สะสมได้ค่ะ และวันที่ 22 ก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะมีเงินผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาท หรือว่าเงิน e-money นะคะ สามารถกดเป็นเงินสดได้หรือว่าสะสมได้ค่ะ ก็มี 1 รายการนะคะที่เข้าทุกวันที่ 15 ของเดือน ซึ่งหยุดจ่ายไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ ก็คือเงินผู้สูงอายุ 50-100 และก็ยังไม่มีประกาศนะคะว่าจะกลับมาจ่ายได้ตอนไหน หากมีความคืบหน้านะคะ ทางช่องเราเนี่ยจะรีบนำมารายงานให้ทราบต่อไปค่ะ ซึ่งสำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ยังมีเงินสดเข้ายาวไปจนถึงมกราคม 2566 ค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นมาตรการช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มนะคะ คือมาตรการลดเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 ลด 3 เดือนนะคะ ซึ่งมีการลดมาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 แล้วนะคะ และเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วค่ะ ซึ่งมาตรา 33 นะคะ ลดจาก 5% เหลือ 3% และมาตรา 39 นะคะ ลดจาก 432 บาท เหลือ 240 บาท มาตรการลดค่าไฟนะคะ ซึ่งลดมาตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วค่ะ และเดือนนี้นะคะ เดือนธันวาคมก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการลดเงินช่วยเหลือค่าไฟ ในส่วนของบิลแจ้งค่าไฟฟ้านะคะ ถ้าท่านเนี่ยสังเกตใบแจ้งหนี้ค่าไฟนะคะ จะเห็นว่าถ้าใครใช้ไฟน้อยกว่า 500 หน่วยนะคะ ในบิลแจ้งค่าไฟจะระบุว่าท่านเนี่ยได้รับส่วนลดจากมาตรการเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะคะ เป็นจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งเป็นการลดให้อัตโนมัติค่ะ ประเด็นต่อมานะคะ เรามาดูการเยียวยาน้ำท่วมกันค่ะ ซึ่งแยกเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 กรณีพื้นที่ทำการเพาะปลูกนะคะ มีพืชตายหรือว่าเสียหายจนไม่สามารถฟื้นฟูหรือว่าเยียวยาให้กลับสู่สภาพเดิมได้อีก ให้ช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริง ไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ ในอัตราดังนี้ค่ะ ข้าวไร่ละ 1,340 บาท พืชไร่พืชผักนะคะ ไร่ละ 1,980 บาท ไม้ผลไม้ยืนต้นแล้วก็อื่นๆนะคะ ไร่ละ 4,048 บาท และพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดจำนวน 65 จังหวัดนะคะ และตอนนี้นะคะมีการจ่ายเยียวยาแล้ว 30 จังหวัด และกรมส่งเสริมการเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะกำลังเร่งดำเนินการจ่ายเยียวยาเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ หากท่านใดนะคะยังไม่ได้รับการเยียวยาสำหรับพืชไร่พืชสวนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่หรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยแล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการเร่งสำรวจความเสียหาย และจ่ายเงินเยียวยาค่ะ ให้ท่านนะคะติดต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่ดังกล่าวได้เลยค่ะ ส่วนที่2นะคะเป็นการเยียวยาน้ำท่วมที่เป็นกรณีบ้านเรือนหรือว่าสิ่งปลูกสร้างนะคะ ได้รับความเสียหายค่ะ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือนะคะ โดยให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นหน่วยงานรับงบประมาณ และจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยผ่านธนาคารออมสิน ให้เบิกเงินช่วยเหลือมีอัตราตั้งแต่ 5,000 ถึง 9,000 บาทค่ะ ซึ่งแยกเป็น 3 กรณีดังนี้นะคะ 1. กรณีที่อยู่อาศัยประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันตั้งแต่ 1 วันแต่ว่าไม่เกิน 7 วัน และทรัพย์สินนะคะได้รับความเสียหายหรือว่าถูกน้ำท่วมขังเกินกว่า 7 วัน แต่ว่าไม่เกิน 30 วัน ได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทค่ะ 2. กรณีที่พักอาศัยนะคะอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า 30 วัน แต่ว่าไม่เกิน 60 วัน ได้รับเงินช่วยเหลือ 7,000 บาทค่ะ 3. กรณีที่พักอาศัยนะคะอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน 60 วันขึ้นไป ให้รับความช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 บาทนะคะ ซึ่งการเยียวยาน้ำท่วมนะคะ ที่เป็นกรณีบ้านเรือนหรือว่าสิ่งปลูกสร้างได้รับความเสียหายนี้ เป็นการเยียวยาตามระยะเวลาที่ได้รับผลกระทบนะคะ ซึ่งสูงสุดเยียวยาอยู่ที่ 9,000 บาทค่ะสำหรับรายชื่อจังหวัดที่ได้รับการเยียวยาน้ำท่วมนะคะ รายชื่อจังหวัดทั้ง 66 จังหวัด รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานคร ท่านนะคะสามารถตรวจสอบรายชื่อตามหน้าจอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะสำหรับเงื่อนไขการเยียวยาน้ำท่วมนะคะ มีดังนี้ค่ะ เงื่อนไขแรกนะคะ ต้องเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ 67 จังหวัด ดังพื้นที่ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ และมีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่ออกโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องผ่านการประชาคมหมู่บ้านในแต่ละพื้นที่ประสบสาธารณภัยนะคะ และผ่านการตรวจสอบ ได้ยืนยันข้อมูลจากคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่สำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ ต้องผ่านการตรวจสอบและก็ยืนยันข้อมูล จากสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครค่ะ เงื่อนไขที่2นะคะ ต้องเป็นกรณีอุทกภัยที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยในช่วงฤดูฝนปี 2565 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม ถึง 28 ตุลาคม 2565 กรณีที่ประสบภัยหลายครั้งนะคะ ให้ได้รับความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียวค่ะ เงื่อนไขที่ 3 นะคะ หลักฐานการขอรับความช่วยเหลือคือบัตรประจำตัวประชาชน และทะเบียนบ้านที่พักอาศัย กรณีเป็นบ้านของตัวเองนะคะ หากเป็นบ้านเช่าต้องมีสัญญาเช่าบ้าน หรือว่าหากไม่เข้าเงื่อนไขทั้ง2กรณี ต้องให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นนะคะ ร่วมกับผู้นำชุมชนตรวจสอบข้อเท็จจริง และลงนามรับรองร่วมกันอย่างน้อย2ใน3ค่ะ เงื่อนไขที่ 4 นะคะ จ่ายเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยผ่านธนาคารออมสิน ในระบบพร้อมเพย์และภาครัฐเนี่ยจะดำเนินการจ่ายเยียวยาภายใน 60 วันนะคะ นับแต่วันที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติ ฉะนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยต้องเร่งดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้เสร็จภายใน 60 วัน นับตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติค่ะ และท่านนะคะไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีธนาคารออมสิน คำว่าพร้อมเพย์นะคะหมายถึงธนาคารอะไรก็ได้ แต่ว่าท่านเนี่ยต้องผูกเลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นพร้อมเพย์และธนาคารต้นทางที่ทำหน้าที่ในการโอนเงินให้แก่ท่านนะคะ ก็คือธนาคารออมสินค่ะ ซึ่งจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของท่านนั่นเองนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ท่านเนี่ยจะต้องไปเตรียมนะคะ ก็คือการผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์เข้ากับเลขบัตรประชาชนค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดของการเยียวยาน้ำท่วมนะคะ ประเด็นต่อมานะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ซึ่งมีการเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่เดือนกันยายนถึง 31 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ และในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ก็ได้เปิดให้มีการแก้ไขสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนที่ตรวจสอบสิทธิ์และสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ และเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็ได้มีการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติรอบแรกออกมาแล้วค่ะสำหรับรอบแรกนะคะ มีผู้ที่โดนตัดสิทธิ์อยู่ประมาณ 1 ล้านกว่ารายค่ะสำหรับรอบแรกนะคะ ผู้ที่ตรวจสอบคุณสมบัติณปัจจุบันที่ขึ้นสถานะว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ นั่นหมายความว่าท่านเนี่ยโดนตัดสิทธิ์อย่างถาวรค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะ รัฐบาลเขาได้เปิดโอกาสให้ท่านเนี่ยไปแก้ไขแล้วนะคะสำหรับท่านที่ตรวจสอบสถานะแล้วขึ้นสถานะว่าสมบูรณ์ ท่านนะคะไม่ต้องทำอะไรค่ะ ต่อจากนี้นะคะ รอให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติรอบที่ 2 ซึ่งจะมีการประกาศผลประมาณกลางเดือนมกราคม 2566 นะคะ และสำหรับคนที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติรอบที่ 2 นะคะ ท่านเนี่ยจะต้องยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ธกส. ธนาคารออมสิน หรือว่า สำหรับคนที่ไม่ผ่านในรอบที่ 2 นะคะ ท่านเนี่ยยังสามารถกดอุทธรณ์ในระบบได้ด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อถึงตอนนั้นนะคะ ระบบจะขึ้นให้อุทธรณ์ได้ค่ะ และคาดว่าประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ก็จะสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ โดยใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนค่ะ และนี่นะคะก็คือกำหนดการและไทม์ไลน์คร่าวๆนะคะสำหรับโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะ เรามาดูตารางส่วนต่างการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่ 8 และงวดที่ 9 กันค่ะสำหรับเงินส่วนต่างงวดที่ 8 นะคะ ธกส.เนี่ยจะเริ่มทยอยโอนให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ระบุรอบเก็บเกี่ยวนะคะ ตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายน 2565 ถึง 2 ธันวาคม 2565 สำหรับข้าว 4 ชนิดนะคะที่มีส่วนต่าง โดยธกส.นะคะจะโอนเงินส่วนต่างงวดที่ 8 ได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 8 ธันวาคมนะคะ เป็นต้นไปค่ะสำหรับงวดที่ 9 นะคะ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ได้เคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคา ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2565/66 งวดที่ 9 นะคะ ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และระบุวันเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 3-9 ธันวาคม 2565 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆนะคะณความชื้นไม่เกิน 15% โดยการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้ข้าวกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะมีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะคะใช้ในการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 9 มี 4 ชนิดข้าวตามราคาตารางข้างต้นค่ะซึ่งตารางการโอนเงินของงวดที่ 9 ของธกส.นะคะก็ให้ท่านเนี่ยนับไปอีก 3 วันทำการนะคะนับตั้งแต่วันประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและธกส.นะคะก็จะเริ่มทยอยโอนเงินงวดที่ 9 สำหรับข้าว 4 ชนิดที่มีส่วนต่างได้ในวันที่ 15 ธันวาคม 2565 เป็นต้นไปค่ะ สำหรับการประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวงวดที่ 10 นะคะจะประกาศได้ในวันศุกร์ที่ 16 ธันวาคม 2565 และหากกรมการค้าภายในนะคะประกาศออกมาทางเราเนี่ยจะรีบนำมารายงานให้ทราบต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะก็มีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวถามกันเข้ามานะคะว่าข้าวเปลือกมะลิกับข้าวเปลือกมะลินอกพื้นที่นะคะหมายถึงอะไรและมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะวันนี้นะคะก็มีคำตอบมาให้แล้วค่ะสำหรับข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวหอมมะลิในเขตนะคะหมายถึงข้าวหอมมะลิที่ปลูกใน 23 จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและปลูกในอีก 3 จังหวัดภาคเหนือนะคะได้แก่เชียงรายเชียงใหม่และพะเยาค่ะ ส่วนข้าวเปลือกมะลินอกพื้นที่หรือว่าข้าวเปลือกมะลินอกเขตนะคะหมายถึงข้าวเปลือกมะลิที่ไม่ได้ปลูกใน 23 จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและไม่ได้ปลูกในอีก 3 จังหวัดภาคเหนือนะคะได้แก่เชียงรายเชียงใหม่และก็พะเยานั่นเองค่ะสำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับการโอนนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าวและเงินไร่ละ 1,000 บาทซึ่งธกส.นะคะก็ได้ทยอยโอนรอบแรกเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 24-28 พฤศจิกายนที่ผ่านมาและรอบที่ 2 นะคะตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นรอบเก็บตกของเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทแต่ก็ยังมีเกษตรกรบางท่านนะคะที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินและวันนี้นะคะเราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์จากธกส.ถึงสาเหตุของการที่เกษตรกรนะคะยังไม่ได้รับการโอนเงินเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสาเหตุเนี่ยมาจากอะไรบ้างค่ะ สาเหตุแรกนะคะมาจากบัญชีไม่เคลื่อนไหวให้เกษตรกรนะคะติดต่อธนาคารที่ท่านเนี่ยได้เปิดบัญชีไว้ค่ะ 2นะคะมาจากการเปิดบัญชีเนื่องจากอาจจะมีปัญหาที่ซ้ำซ้อนกันค่ะ สาเหตุที่3นะคะเจ้าของบัญชีไม่ยืนยันบัญชีเดิม สาเหตุที่4นะคะชื่อสกุลของเจ้าของบัญชีหรือว่าชื่อบัญชีเงินฝากหรือว่าหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชนของเจ้าของบัญชีนะคะต้องตรงกันกับชื่อหรือว่าหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชนของเกษตรกรผู้ได้รับสิทธิตามโครงการและก็สาเหตุที่5นะคะสถานะบัญชีเงินฝากเนี่ยจะต้องไม่หยุดเคลื่อนไหวหรือว่าถูกอายัดและชื่อบัญชีเนี่ยจะต้องตรงกันกับชื่อของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์นะคะและจะต้องปรากฏเพียงชื่อเดียวเท่านั้นค่ะและหากท่านนะคะยังไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทหรือว่าเงินชดเชยส่วนต่างประกันราคาข้าวให้ท่านนะคะรีบติดต่อธนาคารธกส.ในพื้นที่ที่ท่านเนี่ยได้เปิดบัญชีไว้นะคะเพื่อแก้ไขปัญหาโดยด่วนค่ะ และนี่ก็เป็นการฝากประชาสัมพันธ์จากธกส.ถึงเกษตรกรพี่น้องชาวนา ที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ สำหรับการตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกร ส่วนต่างประกันราคาข้าว และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะคะ ทั้งนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะคะ จะโอนเงินให้เกษตรกรภายใน 3 วันทำการ ซึ่งไม่นับวันหยุดราชการและก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นับไปอีก 3 วันทำการ ตรวจสอบประกันรายได้ข้าวจ่ายส่วนต่างเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ chongko.inbank.com สามารถเข้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ กรอกเลขที่บัตรประชาชนจำนวน 13 หลัก โดยระบบนะคะจะแจ้งรายละเอียดของบัญชีจำนวนเงิน และก็โครงการของเงินช่วยเหลือที่ได้รับค่ะ ตรวจสอบสถานะบนแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ดังนี้ หลังจากตรวจสอบในเว็บไซต์ chongko.inbank.com เรียบร้อยแล้วนะคะ หากมีข้อมูลขึ้นว่าได้รับเงินโอน สามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตัวเองนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ซึ่งดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ครอบคลุมกว่า 4.68 ล้านคนค่ะ เช็คผลการโอนเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ โดยหากเงินเนี่ยถูกโอนเข้าบัญชีแล้ว สามารถรับทราบได้ทันทีค่ะ เดี๋ยวทางเรานะคะจะแปะลิงก์การตรวจสอบการโอนเงินไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ค่ะนี่ก็คือข่าวสารที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ท้ายนี้นะคะอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยนะคะ หรือว่าอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยช่วยเหลืออะไรบ้าง หรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ที่อยากจะบอกไปถึงนายกหรือว่าภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความเดือดร้อนหรือว่าการจ่ายเงินเยียวยาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการรายงานข่าวสารไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ